สวัสดีครับวันนี้เราจะมาประกอบเก้าอี้สำนักงานตะข่ายทรงสูงกันนะครับขั้นตอนที่1นะครับใส่ล้อนะครับ กดลงไปแรงๆเลยนะครับ เสร็จแล้วเราใส่ที่ครอบนะครับ ก็ใส่โช้คนะครับ เอาด้านนี้ขึ้นนะครับ ขั้นตอนที่2นะครับเราจะมาใส่ที่ปรับระดับเบาะนะครับ สีดำมาวางตรงนี้นะครับจะมีรูทั้งหมด4รูนะครับ ใช้น็อตตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วเราใส่แขนนะครับที่วางแขน จะมีรูทั้งตรงข้างล่างข้างบนนะครับ ใช้น็อตตัวนี้นะครับน็อตตัวยาวนะครับ เสร็จแล้วเรามาสวมกับตัวล้อนะครับ ใช้รูตรงนี้นะครับสวมกับตรงนี้นะครับ ขั้นตอนที่3นะครับเราจะมาใส่พนักพิงกันนะครับ ใช้น็อตตัวนี้นะครับ ขันเข้าไปตามรูทั้ง4รูเลยนะครับ ขั้นตอนที่4นะครับเราจะมาใส่พนักพิงศีรษะนะครับ ใช้น็อต2ตัวนี้นะครับ ขันเข้าไปตามรู2รูนี้นะครับ เรียบร้อยครับ